รายงานผลการปฏิบัติงานในรอบครึ่งปีของนายวีรศักดิ์ วนาภรณ์ ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนเสิงสาง ประวัติส่วนตัว นายวีรศักดิ์ วนาภรณ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนเสิงสาง เกิดเมื่อวันที่ 8 มีนาคม พุทธศักราช 2505 ความสามารถพิเศษ การใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์พื้นฐาน ภาระงาน ปฏิบัติการสอนร่วมกับครูประจำชั้น จำนวน 5 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ เป็นผู้นำกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC ของโรงเรียน จำนวน 3 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ นิเทศการสอนเพื่อเป็นพี่เลี้ยงการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้กับครู จำนวน 2 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ กิจกรรมเสริมการเรียนรู้และอบรมบ่มนิสัยผู้เรียน 1 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ นายวีรศักดิ์ วนาภรณ์ ผู้อำนวยการลำดับที่ 10 โรงเรียนเสิงสาง โรงเรียนเสิงสาง เป็นสถานศึกษาขนาดใหญ่พิเศษ ประเภทสหศึกษา จัดการศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-6 สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษานครราชสีมา สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ เปิดทำการเรียนการสอนครั้งแรก เมื่อวันที่ 19 พฤษภาคม พุทธศักราช 2524 มีพื้นที่ทั้งหมด 129 ไร่ 2 งาน 16 ตารางวา ซึ่งทางราชการจัดสรรไว้ให้เป็นพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติ โรงเรียนเสิงสาง ตั้งอยู่บนพื้นที่บ้านบัวหลวง เลขที่ 6 หมู่ 3 ตำบลเสิงสาง อำเภอเสิงสาง จังหวัดนครราชสีมา มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด 1,804 คน จำนวนผู้บริหาร 5 คน และจำนวนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา 108 คน คำขวัญประจำโรงเรียน เป็นคนดี มีวินัย ใฝ่ศึกษา สีประจำโรงเรียน เขียว ขาว วิสัยทัศน์ ภายในปี 2565 โรงเรียนเสิงสาง จัดการศึกษาอย่างมีคุณภาพตามมาตรฐานสากล เป็นคนดี มีวินัย ดำรงไว้ซึ่งความเป็นไทย มุ่งสร้างโอกาสให้ผู้เรียนทุกคนได้รับบริการทางการศึกษาอย่างทั่วถึง เสมอภาค และมีคุณภาพ ส่งเสริมการจัดการศึกษาเพื่อเสริมสร้างคนดี มีวินัย มีคุณธรรม จริยธรรม เป็นพลเมืองที่ดีของชาติ และรักในความเป็นไทย พัฒนาผู้เรียนสู่ความเป็นเลิศเทียบเคียงมาตรฐานสากล ส่งเสริมพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา สู่ครูมืออาชีพ มีคุณธรรม จริยธรรม และเป็นแบบอย่างที่ดี สนับสนุนการใช้สื่อนวัตกรรม เทคโนโลยี และสารสนเทศในการจัดการศึกษา พัฒนาระบบบริหารจัดการศึกษา ภายใต้หลักธรรมาภิบาล เน้นการมีส่วนร่วม องค์ประกอบที่ 1 การปฏิบัติหน้าที่ตามมาตรฐานตำแหน่ง ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ นายวีรศักดิ์ วนาภรณ์ได้พัฒนาการจัดการศึกษาพร้อมเผชิญความเปลี่ยนแปลง ส่งเสริมการเรียนรู้ พัฒนาการ คุณลักษณะอันพึงประสงค์ เพื่อพัฒนาอาชีพและคุณภาพชีวิต มีทัศนคติที่พึงประสงค์ โดยอาศัยการมีส่วนร่วมของผู้ปกครอง ชุมชน และหน่วยงานต่างๆ ส่งผลให้ผู้เรียนได้รับการจัดการศึกษาตามหลักสูตร ครบถ้วน 100% สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น และสามารถนำทักษะไปสู่การพัฒนาคุณภาพชีวิต ครูและบุคลากรได้รับการส่งเสริมให้มีความสามารถในการถ่ายทอดบทเรียน โดยใช้สื่อเทคโนโลยีและนวัตกรรม ในการจัดการศึกษา ออกแบบการเรียนรู้ และสร้างเครื่องมือวัดผลประเมินผล ตามความแตกต่างของผู้เรียน ผ่านการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในชุมชนการเรียนรู้วิชาชีพ การนิเทศ กำกับ ติดตามอย่างต่อเนื่อง ซึ่งเกิดจากการศึกษา วิเคราะห์ เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษา โดยการบริหารจัดการอย่างมีส่วนร่วมของผู้อำนวยการวีรศักดิ์ วนาภรณ์ ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา นายวีรศักดิ์ วนาภรณ์ได้บริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และหลักการบริหารราชการที่ดี โดยการใช้ข้อมูลสารสนเทศมาใช้กำหนดแผนปฏิบัติการ จัดทำมาตรฐานภาระงาน และมีการนิเทศติดตามอย่างเป็นระบบ วิเคราะห์ความต้องการของผู้ใช้บริการ สู่การออกแบบการพัฒนาสถานศึกษาอย่างรอบด้านมอบนโยบายห้องผู้อำนวยการยินดีต้อนรับ เพื่อเปิดโอกาสในการรับฟังความคิดเห็นในการพัฒนาจากทุกภาคส่วน ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม นายวีรศักดิ์ วนาภรณ์ได้กำหนดนโยบายกลยุทธ์และใช้นวัตกรรมในการบริหารการเปลี่ยนแปลง โดยกำหนดเป็นกลยุทธ์ในแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาและแผนปฏิบัติการประจำปี ใช้นวัตกรรม 3S Model คือ Structure การกระจายอำนาจการบริหาร 4 ฝ่าย Safety School โรงเรียนเป็นที่ปลอดภัย และ Student นักเรียนเป็นคนดี มีคุณภาพ และมีทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ 21 ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย นายวีรศักดิ์ วนาภรณ์ได้พัฒนาความร่วมมือในการสร้างสรรค์ผู้เรียน ครู คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้ปกครอง และผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ เสริมสร้างความเข้มแข็งในการให้ความช่วยเหลือและพัฒนาผู้เรียน ประสานความร่วมมือและระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา ให้บริการด้านวิชาการแก่ชุมชน และสร้างเครือข่ายจิตอาสาทั้งในระดับชุมชน อำเภอ และจังหวัดอย่างต่อเนื่อง ด้านการพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ นายวีรศักดิ์ วนาภรณ์ได้เข้ารับการพัฒนาโดยการอบรมสัมมนาทางวิชาการ เพื่อเสริมสร้างความสามารถและพัฒนาความรู้ด้านต่างๆอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะอย่างยิ่งด้านการใช้ภาษาในการสื่อสาร ทั้งภาษาไทยและภาษาต่างประเทศ การใช้เทคโนโลยีดิจิทัลในการพัฒนาการศึกษา เข้ารับการพัฒนาทั้งในฐานะผู้เข้ารับการฝึกอบรม และการเป็นวิทยากร ให้ความรู้แก่บุคคลภายใน ในสถานศึกษา และให้บริการวิชาการแก่หน่วยงานภายนอก นำมาสู่การออกแบบนวัตกรรมทางการบริหารการศึกษา 3S Model ด้านการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา นายวีรศักดิ์ วนาภรณ์ได้เสนอประเด็นท้าทายในการพัฒนาเรื่อง การส่งเสริมการแนะแนวเพื่อการศึกษาต่อของนักเรียนโรงเรียนเสริงสาง ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ปีการศึกษา 2564 ในระดับที่สูงขึ้น โดยงานแนะแนวเป็นงานบริการด้านการให้ความช่วยเหลือผู้เรียน ให้สามารถค้นพบความสามารถของตนเอง รวมทั้งให้บริการด้านการศึกษาแก่ผู้เรียน การส่งเสริมการแนะแนวเพื่อการศึกษาต่อของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 จึงเป็นการนำโอกาสทางการศึกษามาสู่ผู้เรียน เพื่อพัฒนาทักษะความสามารถและคุณภาพชีวิต อันจะนำไปสู่การพัฒนาชุมชน สังคม และประเทศชาติต่อไป ในการนี้ นายวีรศักดิ์ วนาภรณ์ได้ใช้ข้อมูลสารสนเทศด้านการศึกษาต่อของผู้เรียน สู่การวางแผนการดำเนินการส่งเสริมการเข้าศึกษาต่อ ทั้งสาขาอาชีพ และสาขาเฉพาะทาง โดยการสนับสนุนเครื่องคอมพิวเตอร์จำนวน 40 เครื่อง วัสดุอุปกรณ์ที่เป็นประโยชน์ต่อการสมัครเข้าศึกษาต่อ จัดอบรมให้ความรู้แก่ผู้เรียน ในการจัดทำแฟ้มสะสมผลงาน เพื่อเสนอต่อมหาวิทยาลัยที่สนใจเข้าศึกษาต่อ ให้บริการข้อมูลข่าวสาร การรับสมัคร และสนับสนุนยานพาหนะในการเดินทาง ไปสมัครและสัมภาษณ์เพื่อรับการพิจารณาเข้าศึกษาต่อ ส่งผลให้ผู้เรียนได้รับการพิจารณาเข้าศึกษาต่อสูงขึ้นมากกว่า5% รวมทั้งผู้เรียนมีทักษะในการใช้งานระบบสารสนเทศเพื่อการศึกษาต่ออีกด้วย องค์ประกอบที่ 2 การประเมินการมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา ผลการขับเคลื่อนนโยบายของโรงเรียน นายวีรศักดิ์ วนาภรณ์ได้กำหนดนโยบาย กลยุทธ์ และใช้นวัตกรรมในการบริหารการเปลี่ยนแปลง โดยกำหนดเป็นกลยุทธ์ในแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา และแผนปฏิบัติการประจำปี ใช้นวัตกรรม 3S Model คือ Structure การกระจายอำนาจการบริหารงาน 4 ฝ่าย Safety School โรงเรียนเป็นที่ปลอดภัย และ Student นักเรียนเป็นคนดี มีคุณภาพ และมีทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ 21 ส่งผลให้โรงเรียนเสิงสางมีแผนการเรียนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และประสานความร่วมมือทางการศึกษาในรูปแบบทวิศึกษา โดยมีแผนการเรียนทั้งม.ต้นและม.ปลาย 12 แผนการเรียน บุคลากรได้รับการส่งเสริม และพัฒนาความสามารถในการจัดการเรียนรู้อย่างรอบด้าน ส่งเสริมให้มีวิทยาฐานะและเครื่องราชอิสริยาภรณ์ เป็นการสร้างขวัญและกำลังใจ บุคลากรได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติระดับเขตพื้นที่การศึกษา จังหวัด และประเทศ สูงกว่า50%บริหารสินทรัพย์ด้วยความโปร่งใส สามารถตรวจสอบได้ ดำเนินการตามมาตรการการประหยัด และบังเกิดผลสูงสุดแก่ทางราชการ การจัดภูมิทัศน์ให้เกิดบรรยากาศโรงเรียนน่าอยู่ นักเรียนอยากรู้ ครูอยากสอน และเกิดความปลอดภัย มีการจัดทำแผนเผชิญเหตุทั้งภัยพิบัติและโรคระบาด และมีการซักซ้อมแผนการเผชิญเหตุตามมาตรการ จุดเน้นสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานครราชสีมา นายวีรศักดิ์ วนาภรณ์ได้ขับเคลื่อนตามจุดเน้นการพัฒนาโดยใช้ห้องเรียนเป็นฐาน สิ่งแวดล้อมคุณภาพ ผู้บริหาร ครูและบุคลากรทางการศึกษาคุณภาพ ผู้เรียนคุณภาพ โดยสร้างความตระหนักในการปฏิบัติงานที่เสียสละและอุทิศเวลาแก่ทางราชการ เห็นประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นกับผู้รับบริการคือผู้เรียนเป็นหลัก จัดภูมิทัศน์ภายในห้องเรียน และภูมิทัศน์โดยรอบให้เกิดความน่าอยู่ น่ารู้ น่าเรียน และมีความปลอดภัย ส่งเสริมบุคลากรให้เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ เปิดโอกาสให้แสดงศักยภาพในการพัฒนาผู้เรียน ทั้งทางด้านศิลปะ ดนตรี กีฬา และวิชาการ รวมทั้งการมีภาวะผู้นำทางวิชาการให้บริการแก่ชุมชน โดยใช้ 3S โมเดล ผู้เรียนได้รับการศึกษาอย่างเท่าเทียม และสอดคล้องกับหลักสูตรการศึกษา และความต้องการพัฒนาของผู้เรียน สู่การยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษา องค์ประกอบที่ 3 การประเมินตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ นายวีรศักดิ์ วนาภรณ์ได้ปฏิบัติตนยึดมั่นในสถาบันหลักของชาติ และสนับสนุนให้จัดกิจกรรมที่แสดงออกซึ่งความจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ เป็นแบบอย่างที่ดีในการทำงานด้วยจิตอาสาต่อส่วนรวม มีความซื่อสัตย์สุจริต มีจิตสำนึกที่ดีต่อผู้รับบริการ รับผิดชอบต่อหน้าที่ นำพาองค์กรไปสู่ความสำเร็จ โดยใช้วิสัยทัศน์และกลยุทธ์ในการพัฒนา กล้าคิด กล้าทำ กล้าตัดสินใจ ใช้คุณธรรมในการแก้ไขปัญหา มุ่งผลประโยชน์แก่ทางราชการ โดยคำนึงถึงคุณภาพเป็นสำคัญ ดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดีแก่บุคลากร เคารพศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ สิทธิเด็ก และยอมรับความแตกต่างของบุคคล ยึดมั่นในวินัยข้าราชการ และจรรยาบรรณวิชาชีพ การบริหารสถานศึกษาของนายวีรศักดิ์ วนาภรณ์ในรอบปีการศึกษา 2564 ที่ผ่านมา เป็นสิ่งยืนยันในการบริหารจัดการอย่างมีวิสัยทัศน์ ผ่านกลยุทธ์ในการบริหารสถานศึกษา เกียรติคุณรางวัลต่างๆ ที่ผ่านมา ทั้งในระดับเขตพื้นที่การศึกษา จังหวัด ภูมิภาค และระดับประเทศ เป็นเครื่องการันตีถึงคุณภาพในการจัดการศึกษาของโรงเรียนเสิงสาง ภายใต้การบริหารของนายวีรศักดิ์ วนาภรณ์ผู้อำนวยการโรงเรียนเสิงสาง